Good evening,
Evening,
ladies and gentlemen.
ladies and gentlemen. Good evening, Noramon.
Good evening, Naparut. There are a lot of people here today. I'm so excited. How do you feel, Naparut?
I feel very excited too, Noramon. Do you know what the next show is?
น้ำลาย Oh yes, our next show is Soldiers the Sweetheart.
From what class?
From two students. Thank you to teachers who teaches us dancing, Miss Somjai and all the teachers in Pathum too. Now,
Now, ladies and gentlemen,
ladies and gentlemen, please enjoy the show.
please enjoy the show.
ชอโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือเอาหัวใจมาฝาก แถมตัวอีกต่างหากถ้าไม่ลำบากช่วยรับฝากได้ไหม
ชะโอพอคุณบุญเหลือ ทหารเรือเขาว่าเชื่อไม่ได้ เร่เรือออกเมื่อไรขึ้นบกที่ไหนเที่ยวแจกใจทั่วเมือง
อย่าไปเชื่อใครๆคนเขาชอบใส่ความ
คนเขาต้องรู้ความสิเขาถึงพูดเป็นเรื่อง
อาจจะสุ่มจะเดาเอาก็ได้ทั้งเพลง
ไกลทั้งหมื่นไมล์ทะเลเขายังลือกระเดือกว่าทหารเรือไทยชอบใช้แฟนเปลือง
ไม่จริงไม่จริงแม่ผู้หญิงเนื้อเหลือง
แต่ผู้หญิงหลายเมืองกล่าวขวัญกันเกลียว
ชะโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือรักเดียวใจเดียว หญิงใดไม่มีเกี่ยวและไม่ขอเอี่ยวหุ่นรักรอกตาหวาน
ชะโอพอคุณบุญเหลือ ทหารเรือเอารักเรือมาวาง ครั้นพอกลับไปบ้านก็อาจลืมกันนะผู้การเรือเร่
อย่าไปเชื่อใครๆคนเขาชอบใส่ความ
คนเขาต้องรู้ความสิเขาถึงพูดเป็นเรื่อง
อาจจะสุ่มจะเดาเอาก็ได้ทั้งเพ
ไกลถึงหมื่นไมล์ทะเลเขายังลือกระเดือกว่าทหารเรือไทยชอบใช้การเปลือง
ไม่จริงไม่จริงแม่ผู้หญิงเนื้อเหลือง
แต่ผู้หญิงหลายเมืองเปล่าควันกันเกลียว
ชะโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือรักเดียวใจเดียว หญิงใดไม่มีเกี่ยวและไม่ขอเอี่ยวหุ่นรักรอกตาหวาน
ถ้าเอาพอคุณบุญเหลือทหารเรือเอารักเรือมาวาง ครั้นพอกลับไปบ้านก็อาจลืมกันนะผู้การเรือเร่
จบ